เนี่ยล่มอ่ะคืนอ่ะแล้วก็ ไอ้ฝั่งนู้นก็เอาไอ้นั่นปิดเก้าอี้ไอ้บุ๋มปิด แล้วกูมาแล้วล่มมันมาตั้งอยู่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยกูก็แปลกใจกูมองไปที่อ้าวประตูกูทำไมเปิด
ล่มล่มล่มเป็นแบบไหนเป็นแบบกด
เออ แล้วแกใหญ่เลยนะไม่ใช่แกลูกน้อยนะ
แต่ไอ้ต้นที่แขวนชมพูนี้ไม่ใช่
ไหน
เนี่ย
แล้วกูพันก็ทำประตูใหม่อยู่แล้วอ่ะ ยังไม่มา อืม มีแต่พี่นักข่าว
บริเวณ หน้าห้องน้ำฝั่งทิศเหนือวัดใหญ่ มีพระเครื่อง
ไปเลย แล้วก็มาม่า
มันต้องให้ตัวหมายเลขรหัสนะขนาดของผมต้อง
แล้วก็ไอ้พวกขนมบนตะกร้านี่แล้วก็หมากฝรั่งก็ยกไปหมดเลย
ล็อกแม่งยังยุ่งยาก ดูดูไม่ใช่
แล้วก็ผ้านมงอนามัยมันก็เอาไป กระบงสบู่สบู่ก็เอาไปแล้วก็ปากกามันก็เอาไปแล้วก็กุมารทองก็เอาไป
คนเลยคนไปตั้งร้านขายเลย มันน่าจะคนละ
ของอยู่บนเนี้ยพังกับพัดลมกับไอ้นี่ไม่ได้เอาไปไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้พวกการน้ำลงน้ำร้อนพัดลมสองตัวอยู่
พระหลวงผู้พันเทพองค์ต้องสองพันสามพันทำไมไม่เอาไปล่ะ ของเหมือนของใช่ไหม
หายหมดอ่ะ ขนาดกระปุกปากกามันยังเอาไปอ่ะ แป้งเปิ้งมันก็ขนไปหมดเนี่ยขนไปเหลือหน่อยเดียวเองเนี่ยสบงสบู่ ตำรวจจะไม่มาอืม เนี่ยมามุงมาม่าเหลือมาม่ากระปุก
หมูโดนมาม่าโดน หมูยอหมู
ไม่ตัดแล้วมันคงตอกออกเนี่ยล็อก
ล็อกไว้อ่าฮะแล้วอะไรหายไปบ้างคะเนี่ย
ค่ะ โอ้
นับส่วน
ไม่นะมันไม่รู้ว่าพี่น่ะกระจุยหมดเลยของที่เลี้ยงไว้ดีๆไม่มีเหลืออะไรเลยค่ะ
อือฮึ
พระนางไอ้ไอ้นั่นน่ะพระบนหิ้งอะนะแล้วก็กุมารทองก็ยกไปหมดเลย
อืม
กุมารทอง
อยากจะรู้ว่าเอาเงินไปก็ยังพอว่าเอากุมาร
อือฮึ
เออ
กับพระเอาไปทำไมบ้าหรือเปล่าเป็นโรคจิต
เออ
อ่า
ไหม
เออ
เป็นโรคจิตวิตฐานไหม
แล้วผ้านมงอนามัยแฟบฟอบสบงสบู่มันขนไปหมดอ่ะมันจะขนไปทำไม
ที่เที่ยวสองที่มันเข้าไปบ้านร้านผู้พันเทพมา
ฉันว่ามันคนละคนหรือเปล่าวะถ้ามัน
ฉันก็ว่า